อะไรคะ
หืม
คนยิน
หืม
ยินครับ
是影ไม่ใช่ค่ะ
เสียนเสียน
是贤贤
วอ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 
沃沃
ผ้า
ไม่ใช่ค่ะค่าอะไรคะ是布
ดอก ดอกไม้
是花ไม่ใช่ ค่าอะไรคะ
อะไรครับเนี่ย
เออ
ยางมัดผม
อุ้ยถูกต้องอุ้ย
รู้ได้ไงอ่ะ
是我们的这块ไหมอันนี้คืออะไรคะ有姐妹说防晒霜会油吗？不油啊。
อันนี้มีขนด้วย
ค่าอะไรคะ
อะไรครับเนี่ย
อันนี้ค่าอะไร 他猜不出来，这是沃
วอวอ
เสียนเซียนเสียนเซียน
沃，<laughs> 是贤贤，不是，ไม่ใช่ค่ะคืออะไรคะ
อะไรอ่ะ มันใหญ่เหรอครับไม่เห็นมันจะ
他说这是大的吗？怎么不觉得大呢？
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่มได้ละ
嗯，他觉得差不多开始了。ค่าอะไรคะ
อ๋อ ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะโอเคได้ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรค่ะ
ยางลบ
ยังลบ是橡皮擦เกือบโอเคได้แล้วลืมตาดูค่ะอันใหญ่มาก
เฮ้ย
<laughs> 是一个爱心
คือ ลืมตามาแล้วก็ยังไม่รู้
อ๋อคืออะไรครับ
<laughs> 他说就算是打开了也不知道是什么พี่ก็ไม่รู้ค่ะ <laughs> 我也哎
เอา
ขน
也是毛，有点像毛啊。还有什么？
ลูกบอล
是个玩，是个球
แปรง แปรงปัดหน้า
啊，是ไม่ใช่ค่ะ是那个脸刷，是化妆刷，ไม่ใช่ค่ะค่าอะไรคะเอ้ย
เอาออกอะเอา
<laughs> ค่าอะไรคะเฮ้ย
ที่ปัดแก้ม
<laughs> ที่ปากแก้มไม่ใช่โอเคให้ดูเลยค่ะ อันนี้คืออะไรคะ
ปากกา
ปากกา是支笔啊。
แต่ ให้เอาหน้าถูกอันนี้
ถอดอันนี้ออกเถอะแล้วจะเอาปากกาเป็นปากกา
<laughs> 他说把那个球拿掉吧，拿掉球它才是支笔啊！再给你们看一下，好的。